มีอะไรให้ช่วยไหมมีอะไรให้ช่วยไหมกูถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหมตัวฟรีไอ้เหี้ยนี่ตัวฟรีไอ้เหี้ยเอาแม่งนี่ลุมแม่งนี่ลุมแม่งนี่หมาหมู่อ่ะรู้จักป่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวฟรีกระจอกเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ส่งส่ง จี พี เอส มาพี่ในดักแชท
ควันขึ้นควันขึ้น
เอออยู่ในดักแชท
เดี๋ยวยิงกดให้
ไอ้แท็กคันนั้นมันใกล้คนแล้วนะเว้ย
ไอ้แท็กคันนั้นมันแตกหมดแตกหมด
มันใกล้ใกล้คนแล้วนะมาช่วย
เอาแม่งดิไปไหนมีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ช่วยไหม
โปเลยพี่หน้าโฮมโปรเลย
เอ้ยลงมาซ้ำดิลงมาซ้ำดิ
หน้าโฮมโปรเลยหน้าโฮมโปรเลยสวนมาสวนมาเจอเลยเนี่ย
มีอะไรให้ช่วยไหม
โฮมโปรสี่คันสี่คันมึงย้อนกลับมาช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนหลุดมาหน้าโฮมโปรเลยมามากลุ่มใหญ่เลย
มากูเอง
มีห้าคันมีห้าคัน
มึงยิงกดไว้
ตรงหน้าคุกมาหน่อยตรงหน้าคุกมาหน่อยตรงอยู่หน้าคุกมาหน่อย
มาด่าคันนึงเรเบลแฟ
ยิงดิบอสยิงดิยิงดิ
มันหนีมันหนีเอาตัวหลุด
เอาแท็กแท็ก
โคมาด่าซูเรเบลเรา
แท็กซ้ายมือเอาดิ
เรเบลเรา
เอาดิเอาแท็กดิแท็กดิ
อยากรู้ว่าเคสใกล้เออเหลือกี่เคสตอนเนี้ย
ใครมีปืนบ้าโคมาด่ามันมันพลิกรถไม่ได้อะมันหน่อยดิ
พูดอะไรพูดอะไรอยู่ไหน
เรเบลแฟมเรเบลแฟมเรเบลแฟมคันนึงพลิกได้ละ
พี่อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้จัดเลย
ปล่อยเลย
มันมาเติมอีกคนนึงนะ
เฮ้ยทะเลซ้ายทะเลซ้ายพี่ต๊อด
ไอ้หน้าหน้าคุกข้างสะพานหลุยมันมาเติมอีกสองพันอีกสองพันอีกสองพันมันมาเติมอีกมันมาเติม
โคมาด่าจะเติมอีกคันนึงโคมาด่าไปเติมอีกคันนึงอุ้ย
โง่ไอ้ควาย
หน้าแก้ววายมึงเราแก้ววายมึงเราสามคัน
ขับไปไหมขับไปเก้าวายไหม
แก้ววายมึงเรา
งอมาดิมึงยิงมาดิ
โคมาด่าผมช่วยโคมาด่าอยู่
มาหน่อยมาหน่อยพี่พี่มาหน่อย
เราเรายิงได้อย่าชุบเพื่อน
ยิงดิยิงดิยิงดิยิงมันดิ เอามาดิเอามาดิไอ้บอสไปเอามาดิบอส
สะพานสะพานหลุย
ให้มันช่วยเพื่อนมันให้มันช่วยเพื่อนมันมึงโง่
บาเลอร์ซูนมาอยู่หน้า
บาเลอร์ไปบาเลอร์ตามอีกบาเลอร์ตาม
อ่าไอ้กลุ่มใหญ่อ่ะมึงพยายามอยู่ข้างนอกนะเพราะกูเห็นกลุ่มใหญ่อยู่ข้างนอกนะ
สะพานหลุยมันมาเต็มเลยสี่ห้าคันเลยมาช่วยหน่อย
รอไหนรอรอ
มาหน้าคุกเลยพี่
ช่วยไว้
มีอะไรให้ช่วยไหม
ฮัลโหลมันมาเยอะมาก
เอามาดิ
สะพานหลุยสะพานหลุยด่วนสะพานหลุยด่วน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 
ต้องรีบมานะต้องรีบมาทุกคนนะ
ไปดิไปทุกคน
ไปพี่ไป
มีอะไรให้ช่วยไหม
คุมใหญ่โคมาด่าคุมใหญ่
มีอะไรให้ช่วยไหม ยิงมันดิยิงมันดิ ไม่ต้อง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 กูถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม มามามาหนึ่งหนึ่งก็ได้มานอกมามาตายห่าขึ้นมา
เปิดเปิดดูนะพี่ช่วยกู
ซ้ำซ้ำ
เฮ้ยพี่หัวฟ้า
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนตายอ่ะปืนปืนปืน
มีไม่ไม่ตาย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 
นะพี่โฟกัสชุบเพื่อนก่อนนะพี่อย่าเพิ่งไปเล่นนะ
มาดิมาดิมาดิ
มาส่งไปด้วยนะ
หลุยเขาหลายคันนะหลายคันมาก
มามามากำลังไป
ไม่หมาหมู่เว้ยพวกกูหมาหมู่มันเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยพวกกูหมาหมู่
ไม่ต้องกินยานะเว้ยไม่ต้องกิน
วาย
ชุบเพื่อนนะ ไม่ต้องกินยานะ
ห่อไปดิห่อไปดิ
ชุบเพื่อนนะพี่ชุบเพื่อนนะตรงถึง
ไอ้บอสไม่เอาแต่มัน
เยอะเยอะ
มาดิเร็วๆเพื่อนนะ
เยอะมากเยอะมากมาได้มาได้พี่มันตายหมดแล้วพี่
รอหลังรอ หลังสี่แยก
ผมห่อมันแล้วแต่ผมไปส่งพี่
ข้างหลังตรงมา ซ้ายซ้าย
เออเออรู้แล้วรถน้ำมันจะหมด
เหี้ยพวกกูหมาหมู่ หนึ่งหนึ่งไม่มี สยองแหละมีอะไรให้ช่วยไหม
ไฟใหญ่ตรงไหนพี่ไฟใหญ่ตรงไหน
ตัวกูเด้งลงรถวะ
หลุย
หลุยสะพานหลุยไฟอยู่
ไปไปดิไปดิไปดิ
ปืนหน่อย
กำลังไปไปกำลังไป
ไออีกคนนึงเอาศพไปทิ้งก่อนก็ได้นะแล้วไปไฟอ่ะไอใครอ่ะไอหัวน้ำเงินอ่ะไอลิศใช่ป่ะลิศพันซีใช่ป่ะ
เฮ้ยมึงเห็นปืนมาปืนอยู่บนบนบนสะพานปืน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมึงขับไปเล่นเลยบอสมึงขับไปเล่นเลยขับไปเล่นเลยบอส
บอกคุกนะเว้ยเพื่อน
รีบมารีบมาพี่ชุนให้ไปรับ
เพื่อนนะชุบเพื่อนนะเพื่อนจะหมดนะมึงมาใครยังไม่มามา
มึงเล่นไปเลย
มีพวกมันไปเติมอีกนะมีพวกมันไปเติม
เบิร์ดไอ้เบิร์ด
เราก็มาเติมเหมือนกันเราก็มาเติมเหมือนกันเราก็มาเติมเหมือนกัน
ไหวมึงมาให้หมดทั้งวอมันไหวเว้ย
กำลังไปกำลังไปผมกำลังไป
ไหวมันจะหมดแล้วรีบมารีบมามันจะหมดแล้ว
มีใครมีใครอยู่ในเมืองว่ามารับหน่อยได้ป่ะตรงโรงพยาบาล
ไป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 ข้างหน้าดิไปปล่อยข้างหน้า
ไม่ไหว
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยมา
ในวอลมึงเยอะเกินมึงลงไปช่วยเพื่อนเล่นก็ได้
ไหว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 แล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ตายเด้งศพหน่อยตายเด้งศพตายเด้งศพ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมันจะโดนอีกแล้วมันจะโดนอีกแล้วมันจะโดนอีกแล้วชุบเพื่อนหน่อยไหวเลย
สัตว์เอาตัวตัวปืนหน่อยดิข้างหลังไฟอ่ะผมมาด่า
ทีบดิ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 ทีบทีบหน่อยทีบหน่อย
ตายตายตาย
ยิงโง่
กระจอกจัดกระจอกจัดเลย
เหี้ยไม่ต้องชุบไปเขาไม่ไหวแล้วชุบไปตายยังไงก็ไม่ไหวแล้วไอ้กระจอกไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียแบบเบอร์ไว้นี่ตัวฟรีตัวฟรีนี่ตัวฟรีนี่ตัวฟรี
จะไปไหนวะจะไปไหนวะ
ไปไหนจ้าจะไปไหน
ตัวฟรีไอ้เหี้ยนี่ตัวฟรีไอ้เหี้ยเอาแม่งนี่ลุมแม่งนี่ลุมแม่งดิหมาหมู่อ่ะรู้จักป่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวฟรีกระจอกเหมือนเดิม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 กากอะไรมึงไอ้เหี้ยเสียงตัดดิมึงโดนเหี้ยอะไรไอ้ควาย
ต่อยโดน
บนสะพานสองคัน
โง่ไอ้ควายเหี้ย
คือลงไล่ยิงหน่อยคือลงไล่ยิงหน่อยพี่มึกปืนบนบนสะพานสองคัน
พี่มึกพี่มึกผมไปไม่ได้ผมผมต้องเปิดฮาคิพี่ไปไม่ได้
หลัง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 ใครอ่ะ
มาสองคันนะมาสองคันมาสองคัน
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วหนึ่ง
ไล่ดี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 มึงรีไม่ไหวแล้วมึงมึงมึงพักเลยมึง
แตกสองแตกสอง
จ่อไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษ
อีหมูจัดเลย
ไอ้เหี้ยแบเบอร์อีกไอ้เหี้ย
ฮัลโหลให้ให้
ตรงไปเลยพี่เกตตรงไปเลยมันตรงไป
เลยได้ป่ะห่อเลยได้ป่ะตำรวจยังไม่มาห่อแล้วออกกันเลยได้ป่ะ
เฮ้ยห่อเลยจะได้ไม่ต้องเสียฮาคิ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลย
ห่อแล้วออกกันเลยนะ
ไอ้เหี้ยตัวฟรีอยู่ไหนวะไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวไม้
ห่อเลยนะห่อเลยนะพร้อมยังพร้อมยัง
พี่มึกอยู่ไหนพี่
พร้อมยังจะได้ห่อ
ห่อเลยพี่
ไปอาเทน่านะไปอาเทน่าตัวนึง
เฟกอยู่ไหนเฟกเฟกอยู่ที่เดิมใช่ปะ
ใช่พี่ใช่ผมผมไม่มีห่อมาเอาเอาห่อให้ผมหน่อยดิ
เอฟเฟกต์มึงรอที่เดิมไปรอบนเส้นรางรถไฟนะ
ไปออกเลยเพื่อนออกเลยเพื่อนออกเลย
ไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตามแล้วไปเอาศพก่อนปะศพน่าจะเหลืออยู่ปะ
ขึ้นมาขึ้นมา
กลับกลับกลับมาตรงตรงไฟเมื่อกี้เลย
มันอุ้มไม่ได้วะ
ศพหน่อยศพน่าจะเหลือ
ไอ้มึงอุ้มมันได้ป่ะมึงอุ้มมันได้ป่ะมึงลองมาอุ้มมันดิ
ข้างสะพานหลุย
ไปห่อไปทำไมอ่ะเอาห่อศพอุ้มไม่ได้อ่ะ
อุ้มอุ้มอุ้มขึ้นไม่
ไอ้กูอุ้มไม่ได้อ่ะเป็นไรอ่ะ
ผมว่าอุ้มไม่ได้เหมือนกัน
แจ้งดิแจ้งให้อย่าเพิ่งไปแจ้งนายกดิ
อ๋อมันคุกป้ามันคุก
มัน
อ๋อเขตคุกไอ้เหี้ย
แล้วทำไงอ่ะ
มันทำยังไงอ่ะ
เลยปล่อยเลยเขาปล่อยเลย
ไม่ได้
ต้องปล่อยใช่ไหมปล่อย
มันต้องรีไฟใหม่ป่ะพี่ใช่ไหม
เฮ้ยปล่อยเลย
เลยซ้ายป่ะ
ปล่อยปล่อยแล้วไปเรือ
ทะเลทรายครับพี่
ปล่อยไปไปเลยไปเลยไปเลยไงอ่ะ
มีฮาคีไหมพี่มีฮาคีไหม
ไม่ได้
ไม่ต้องไฮคีหรอกเปลือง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 
คิมไม่คิมไม่ได้พี่คิมปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้วผมปล่อยศพ
พี่ไปไปดักมันได้มาดักมันได้มันจะไปที่เดียวกัน
ตอน นี้ตอนนี้มึงไปค้าไปค้า
ไปครับของดีกว่าไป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 ครับของดีกว่าปล่อยแม่งไม่มึงจะไฟใหญ่กูอีกรอบก็ได้นะสุดท้ายก็แพ้กูเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เป็นสิบรอบอ่ะ
เสี่ยวชิบหายไอ้เหี้ย
เกิน
เอาไปเลยครับพวกขยะเนี่ยครับห่อให้แล้วไม่ใส่ถุงนะ
เฮ้ยพี่เกตจะไปดักมันไหมเนี่ยพี่
ดักดิ
เฮ้ยมามารับกูคนหนึ่งดิมารับกูคนหนึ่งดิมารับกูคนหนึ่งดิ
เขตนี้เราจะโดนปรับป่ะไหนพี่
ทะเลทรายไหมพี่กระดาษทะเลทรายไหม
เราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ไง
มันมันต้องไปกระดาษทะเลทรายนี่นะ
เฮ้ยไปด้วย
เฮ้ยหน้าคุกมันเบิกรถได้เนี่ย
โหลดพี่ตอนพี่
เราตีมันไปก็เท่านั้นนะเราตีมันไปก็ห่อไม่ได้เหมือนเดิมนะ
ไอ้เหี้ยขยะชิบหายขยะเป็นสิบ
มันต้องเอาไปเลทรายปะ
ไม่ไม่มันเอาไปหน้าคุกพี่
มันเอามาหน้าคุกนะมันเอามาส่งหน้าคุกนะ
เอ้ยขอถามไม่ดิถ้าเกิดเราบัฟคำว่าไอ้หมูอย่างงี้มันจะเป็นการบูลลี่ปะวะมันจะโดนหรือเปล่า
ไม่รู้
ไงหมูเบคอนไง
ไม่มันก็บอกเลยนิ่มนิ่มบอกเลยนี่เหมือนหมูอะในวงไฟไง
ฮัลโหลเมื่อกี้มีคนซัดอีดอกไปอ่ะมันโดนอะไรป่ะ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่เหรอตามกฎประเทศอะมันด่าได้
เออด่าได้นะอีดอก
ได้เหรออีดอกเฮ้ยแม่งด่าแม่งด่าแม่งด่า
เฮ้ยไม่ต้องด่าดีสุดไม่ต้องด่าดีสุดน้อง
save save ดีกว่าเชื่อดิเดี๋ยวติดลบไม่อยากไม่อยากลบตัวลบแต้ม
อันนี้ที่นี่
เรามาเพื่อชนะ
ทะเลทรายครับที่ไหนอะครับของที่ไหนอะ
ที่เดิมพี่ที่เดิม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 
ร้านเสื้อผ้าป่ะ
ได้เลยโอเคโอเค
เสื้อผ้า
แล้วอย่าไปบัมบัม
อ๋อไม่พอใช้เลยว่ะ
ห้ามนะ
มามาครับของกันมาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกยักไฟนึงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาเฮ้ยเฮ้ยลุงลุงพิมพ์มาโดนโดน
โดน
อีดอกอ่ะอีดอกอ่ะ
แบ่งได้นะผมเหลือสิบสามเหรียญอะ
อุ้ยโดนปรับแล้วเนี่ย
แล้วคำว่าหมูอ่ะแล้วคำว่า
ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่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 โดนพี่ไม่โดน
ปล่อยเลย
เอ้ยอีดอกไม่เอานะอีดอกเราไม่เอาเนาะโอเคปะ
ใครลั่นนะใครลั่นนะ
ใครลั่นก็ปล่อยว่ะ
เออไปไปเอ้ยมันปล่อยไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไรเราทำคะแนนให้มันให้มันลบกันกะนี่มันจะได้แบบไม่ไม่ลบแต้ม
อย่า save นะเพื่อน
มันมันเล่นมันเล่นจิตวิทยากับเรานะมันไม่หลุดเลยนะมึงดูดิกลับกลายเป็นเราที่หลุดเอง
ไม่พูดอะไรเลย
เออเราหลุดเองแล้วเราจะโดนเองนะอุ้มอุ้มได้น้อยด้วยยากอ่ะ
ไฟเราเล่นใจเย็น
เล่นไม่บัฟก็ได้เลยเล่นคอไฟปกติ
เล่นเหมือนไฟอย่างเดียวก็ได้นะเว้ย
ไฟก็จบแล้วของหาอย่าอย่าบัฟกัน
ไม่มีอะไรให้เราต้องด่าเลยเอาตรง มีแค่แบบขำๆอะ
มันขับได้แค่
ด่าเลยเขา
ถ้าไม่ใช่ที่นี่น่าจะขาดไปนานแล้ว
จริงนะถ้าง่ายๆเลยนะ ถ้าใครแม่งหลุดอ่ะไปไปเสียเงินข้างในให้ให้ให้สักห้าล้านอ่ะมึงได้ไม่ต้องหลุดปรับกันเองอ่ะ
เฮ้ยฮัลโหลพี่ฮัลโหลมันมีที่ครับแค่เรเบลล่างอันเดียวเหรอ
ไอพี่ตรงร้านเสื้อผ้าทะเลทรายเนี่ย
ทะเลทราย
ตรงบ้านไดมอนด์เฮดอ่ะพี่พี่ต๊อด
เมืองนี้มันด่าอีดอกเลยจริงเหรอ
เฮ้ยมันไม่เอ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เรียบร้อยแล้วโดนไปแล้วห้าแต้ม
ใครอ่ะใครด่า
ไม่รู้ว่าผมผมได้ยินอยู่อ่ะด่าผู้หญิง
เฉิน
กี่แต้มมันอ่ะ
ไม่มันอาจมึงอาจหูมึงอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่า เราไม่ได้ด่าหรือเปล่า
โดนก็โดนไม่โดนก็ไม่โดนแค่นั้นเอง
โดนไม่โดนในมือเผื่อมันนัว
ฝั่งเขาได้หรือเปล่า
ใช่ฝั่งเขาหรือเปล่า
ฝั่งเขาก็ได้
มึงจำเสียงเพื่อนมึงได้หมดเลยเหรอ
เสียงไม่คุ้นเลยเมื่อกี้เสียงไม่คุ้น
ไม่มีผู้หญิงสักคน
เป็นในนี่หรือเปล่าเป็นเบคอนออกหรือเปล่า
เบคอนออกคืออะไรวะ
ไปไม่ไหวแล้ว
หูห่อทำกันไปเยอะๆหน่อยนะเพื่อน
แต่ไม่น่ามีใครพูดว่าเมื่อกี้
ไม่น่ามีนะ
ออกออกอย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เมืองเราไม่น่ามีน่าจะเป็นของเขาของเขา
อาจจะ
ดูดูดูมาแล้ว
ออกไม่ใช่ดอก
เออออกออก
พี่แต่ผมด่าว่า
ข้างมัน
หมูเบคอนนะพี่
ของเลเวลล่างเลยตัวหลุดนะ
ไปเลเวลล่าง
ฮัลโหลสรุปเราสรุปเราไปไหนกันเนี่ย เบลล่างหรืออะไร
ตอสครับของเลเบลทะเลทรายอ่ะน้อง
ของอยู่
อ๋อเลเบล
ทะเลทราย
ไอ้ตรงปั๊มอ่ะตรงปั๊ม
ไม่บางคนไม่เพื่อนเรายังไปเลเบลล่างกันอยู่เลยอ่ะพี่ดูดิ
ใครไป
มันมีเพื่อนอยู่เลเวลล่างนะมันไปหาแล้วน่ะ
นั่นน่ะเห็นไหมนะผมบอกแล้ว
ใครใครใครมารับ
แล้วแม่งไม่บอกเพื่อนด้วยนะไปคนเดียวเนี่ย
โลโล
ให้พี่เลยพี่ทีเดี๋ยวผมไปรับให้
มีใครว่างรับหน้าคุกไหมเมื่อกี้ผมแคสอ่ะ
หน้าคุกมันมีที่เบิกรถไหมหน้าคุกเบิกรถได้
เหมือนจะหมายเพื่อนเราไปเบลล่าง